ครอบครัวไหนมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังใหญ่ที่มีถึง สี่ ห้องนอนกันอยู่บ้างครับ หนุ่มพามาที่หมู่บ้านมีนบุรีการ์เด้นโฮมถนนลาดอุทิศ สี่สิบแปด เป็นโซนคู้ขวามีนบุรีนะครับหลังนี้บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เจ็ดสิบห้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้รวมกัน สามถึงห้า คัน บ้านเนื้อที่กว้างๆมีพื้นที่ให้เดินได้รอบบ้าน เราปรับปรุงให้ใหม่ตั้งแต่ประตูรั้วหน้าบ้าน หลังคาลงจอทาสีปูกระเบื้องให้ใหม่ พื้นที่อเนกประสงค์ข้างบ้านที่สามารถแปลงเป็นห้องกิจกรรมหรือว่าปาร์ตี้ปิ้งย่างกันก็ได้ พื้นที่ให้จัดสวนปลูกต้นไม้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนชอบความร่มรื่นนี่ห่างจากถนนสุวินทวงศ์ประมาณ หก กิโลนะครับรถไฟฟ้า สอง สายประมาณ แปด กิโลเท่านั้นเอง เป็นหมู่บ้านที่รีโนเวทมาหลายหลังก็มีลูกค้าจับจองอย่างรวดเร็ว เราเปลี่ยนประตูเปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่ในบ้านก็ปรับปรุงให้ใหม่เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟฝ้าฉาบเรียบ พื้นปูกระเบื้องแกรนิโตให้ มีของแถมเป็นเฟอร์นิเจอร์บางรายการด้วยนะครับรอสินค้าลง บ้าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำที่เรามีฟังก์ชันห้องให้ครบแล้วไม่ต้องวุ่นวายหาช่างมาต่อไปไม่ต้องมารื้อโครงสร้างปรับปรุงต่อเติมเพิ่มเติมอะไร สามารถเข้าอยู่ได้เลย ในส่วนห้องน้ำทั้ง สาม ห้องก็เปลี่ยนกระเบื้องและก็สุขภัณฑ์ให้ใหม่ ห้องครัวก็มีที่ดูดควันหัวเตาแก๊สพร้อม หลังนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่มีผู้สูงอายุด้วย ในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัว ให้ท่านสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันส่วนทำเลที่ตั้งถ้าเลี้ยวขวาก็ไปเส้นเลียบวารีไปหนองจอกได้เลี้ยวซ้ายก็มาเจอเส้นสุวินทวงศ์สามารถไปฉะเชิงเทราไปมีนบุรีรามอินทราเสรีไทยร่มเกล้าได้ด่วนวงแหวนบางนาบางปะอินไปรถไฟฟ้าสองสายไปตลาดมีนบุรีใครสนใจทักหาหนุ่มตามหน้าไบโอหรือหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ